สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับแรงงานสัมพันธ์นิวค่ะ
สัมพันธ์นิว
วันนี้นะคะก็มีพิธีกรหน้าใหม่มาร่วมเป็นผู้ดำเนินรายการกับดิฉันด้วยค่ะค่ะ ขอเชิญน้องแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีนะคะ อัญชลีตีรัตน์จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตหรือว่าน้องแบมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงข่าวด้านแรงงานสัมพันธ์ที่น่าสนใจมากมาย มีอะไรกันบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
รับชมค่ะ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการ โดยมีกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐเข้าร่วมการประชุมผ่านระบบออนไลน์ โดยที่ประชุมมีมติดังนี้ กรณีการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขอความเห็นชอบปรับขยายเพดานอัตราค่าจ้างขั้นสูงสุด ตามบัญชีโครงสร้างอัตราเงินเดือน กรณีสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจขอปรับเงินเดือนบัญชีโครงสร้างเงินเดือนพนักงานรัฐวิสาหกิจและค่าจ้างขั้นต่ำ และรับทราบผลการศึกษาแนวทางการจัดระบบสวัสดิการและการเลี้ยงชีพให้แก่ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ ตามความเห็นชอบของคณะกรรมการพิจารณาสวัสดิการเพื่อการเลี้ยงชีพให้แก่ลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะได้เสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อไป วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์มอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์แรงงานสัมพันธ์และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาบุคลากรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมพศกวางแก้วรองอธิบดีเป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาแผนการดำเนินการพัฒนาความรู้ ทักษะ และสมรรถนะให้กับบุคลากรกรม และตัวชี้วัดการปฏิบัติราชการของสำนัก กองหรือเทียบเท่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ในวันเดียวกันผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มงานส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ กลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ สิบ เข้าส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์และเชิญชวนสถานประกอบกิจการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อมุ่งสู่การเป็นนิคมอุตสาหกรรมสมานฉันท์ ณ บริษัทยันมาเอสพีจำกัด บริษัทอีซูซุแมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัด และบริษัทสยามชอไซต์เซอร์วิสจำกัด โดยส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างและปรึกษาหารือร่วมกันในระบบทวิภาคี ยึดหลักสุจริตใจ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในองค์กร และให้ได้มาซึ่งประโยชน์ที่เหมาะสมร่วมกัน วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักแรงงานสัมพันธ์เข้าร่วมกิจกรรมการประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ พร้อมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรกรมทั่วประเทศ เพื่อแสดงออกถึงเจตจำนงและความมุ่งมั่น และเป็นการให้คำมั่นต่อสาธารณชนในการบริหารราชการ และปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์แรงงานสัมพันธ์ และผู้อำนวยการกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีนางวัชรีมากหวานผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานการประชุม และมอบนโยบายด้านแรงงานสัมพันธ์ให้แก่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต แปด และเขต เก้า ทั้งนี้วิเคราะห์สถานการณ์และผลกระทบด้านแรงงานสัมพันธ์ในภาคใต้ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงมาตรการป้องกันเหตุที่เกี่ยวเนื่องและแนวทางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
และมาต่อกันข่าวต่อมาเลยนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะทำงาน ติดตามผลการดำเนินการตามข้อเรียกร้องวันแรงงานแห่งชาติ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณาผลความคืบหน้าการดำเนินการตามข้อเรียกร้องวันแรงงานแห่งชาติ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม นางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ ผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนสภาองค์การลูกจ้าง สหพันธ์แรงงานและวิสาหกิจแห่งประเทศไทย ผู้แทนประสานงานแรงงานนอกระบบ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลชั้นห้า และในวันเดียวกันค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคัดเลือก บุคคลเพื่อดำรงตำแหน่ง ผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศาลแรงงานกลาง กรุงเทพมหานคร เพื่อร่วมพิจารณาการแต่งตั้ง คณะอนุกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เข้ารับการคัดเลือก เพื่อดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานกลาง และศาลแรงงานภาคหนึ่งถึงภาคเก้า รวมถึงแนวทางการดำเนินการในการตรวจพิจารณาคุณสมบัติของผู้เข้ารับการคัดเลือก เพื่อดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบในศาลแรงงานค่ะ และในเวลาเดียวกันค่ะ นางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงาน และวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสอนนิคมจันทรวิทูล โดยมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติม ประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่องมาตรฐานขั้นต่ำของสภาพการจ้างในรัฐวิสาหกิจ กรณีให้ลูกจ้างที่เสียชีวิตก่อนเกษียณอายุ มีสิทธิ์ได้รับเงินเพื่อตอบแทนความชอบในการทำงาน และพิจารณาเรื่องการหักค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวสารที่เราสองคนรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะ
และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ดีๆแบบนี้อีก โปรดติดตามเรา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผ่านช่องทางด้านนี้ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ